สวัสดีครับจากท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ สวิงอาร์มของ MS-ITALY อาร์มสนาม wave125i S2 ตัวนี้นะครับก็เป็นยาวเท่าเดิมนะฮะ แบบใส่บังโซ่นะครับ ก็จะมีที่ใส่บังโซ่นะฮะทั้งบนทั้งล่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดบน จุดล่างแล้วก็ จุดล่างด้านหลังนะฮะตัวนี้นะครับ เป็นของ wave125i ปลาวาฬนะฮะเป็นแบบเดิมนะครับยาวเท่าเดิมแต่เป็นอาร์มของ MS-ITALY นะครับ โอเคนะครับก็อย่างที่น้องๆทักหานะครับแล้วก็ แชทเข้ามานะครับในทางไลน์และก็เพจนะฮะ วันนี้ก็จะรีวิวให้ดูนะครับ อาร์ม MS-ITALY ขออนุญาตวางนะฮะทีนี้เรามาดูบังโซ่กันนะครับ ก็ บังโซ่ชุด wave 125i ปี 2012 นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เป็นบังโซ่ ของ wave 125i ปาวานนะฮะ นี่ สวยไหมล่ะครับก็ใส่กับ อาร์มนะครับของ MS-ITALY ตัวเมื่อกี้นะฮะที่ยาวเท่าเดิมนะฮะแต่เป็นอาร์มของ MS-ITALY นะครับผม ใส่ได้เลยนะครับ อาร์มสนาม wave 125i S2 ตัวนี้นะครับ อะไรทดแทนนะครับใช้แทนอะไรเดิมที่ชำรุด นะครับคือง่ายๆนะฮะก็คือ เพียงแค่ว่าอาร์มตัวนี้นะครับแทนอะไหล่เดิมนะฮะ จากที่อะไหล่เป็นเหล็กนะฮะตัวนี้ก็เป็นอาร์มมิเนียมนะฮะของ MS-ITALY ยาวเท่าเดิมนะฮะก็สามารถใส่บังโซ่ได้นะครับ มีหูใส่น็อตนะฮะบังโซ่ตัวบน หน้าหลังนะฮะแล้วก็ด้านล่างก็ หน้าหลังนะฮะบนล่างนะครับซ้ายบนล่างนะครับหน้ากับหลังนะฮะ ตัวนี้ก็มีใส่นะฮะแล้วก็ ด้านบนนะฮะ หากคุณลูกค้าสนใจนะครับก็กริ้งกลางหรือทักไลน์ทักเพจก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ